ค่ะและที่รับทราบกันนะคะในช่วงนี้ เราก็มีเรื่องราวของหลากหลายผู้คนนะคะที่เขาได้ก่อบาปสร้างเวรไว้ เขาจะได้รับผลกรรมของเขาอย่างไร ค่ะและท่านใดนะคะที่คิดว่า ผลของกรรมไม่มีอยู่จริง ก็คงจะไม่มีใครที่จะไปเปลี่ยนแปลงความคิดของผู้นั้นได้ แต่ทว่าตราบใด ที่เขารับรู้มัน และสัมผัสมันด้วยตัวของเขาเอง ก็จะมีแต่เขาผู้นั้นผู้เดียวนะคะ ที่จะเป็นผู้ให้คำตอบได้ ว่าสิ่งนั้น มันคืออะไร ค่ะวันนี้นะคะเรามาฟังเรื่องราว กฎแห่งกรรมนะครับ เรื่องของกรรมสนอง เรื่องนี้นะคะเป็นเหตุการณ์หนึ่ง ที่เกิดขึ้น กับญาติผู้ใหญ่ ของผู้ที่เล่าเรื่องนี้ให้เราฟังนะคะ ค่ะและสิ่งที่เกิดขึ้น หลายคนก็อาจจะมองว่าเป็นความบังเอิญ แล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ด้วยเหตุผลต่างๆนานา แต่สำหรับ ผมแล้ว เมื่อมาประมวลดูถึงสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่า ทั้งหมดนั้น มันคือผลของเวรกรรม ซึ่งได้ย้อนกลับมาคืนสนองต่อผู้กระทำ อย่างเหลือเชื่อที่สุด ค่ะเรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นประมาณ เมื่อ5 ปีก่อน ขณะที่ผมได้เดินทางไปอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกด้วยความเร่งด่วน เนื่องจากได้รับข่าวของญาติผู้หนึ่งว่า มีลูกพี่ลูกน้องของแม่ผม เสียชีวิต ทั้งสามีและภรรยา ด้วยอุบัติเหตุ อานวยผู้เป็นสามี และอานุช ภรรยาของเขา เพิ่งมาซื้อรถปิกอัพที่เต็นท์รถของเพื่อนผมไปได้ ไม่ถึง2 เดือนนี่เอง และรถที่ประสบอุบัติเหตุ ก็เป็นรถที่เพิ่งซื้อคันนั้น ผมไปถึงที่นั่นก็เย็นมากแล้ว จึงรีบตรงไปที่วัดทันที แต่ก็ไม่ทันรดน้ำหรอก เห็นญาติพี่น้องหลายคน สีหน้าอาการเศร้าโศก โดยเฉพาะน้องพัน ลูกสาวคนเดียวของคุณอาทั้งสอง เธอนั่งร้องไห้จนเป็นลมแล้วเป็นลมอีก จนพี่ป้าน้าอาช่วยกันดูแลอยู่ ตัวผมเองนั้นก็รู้สึกใจหายเหมือนกัน เพราะว่าคุณอาทั้งสองนั้น ผมก็สนิทพอสมควร ผมอยู่ช่วยงานมา2 วันแล้ว ตลอดเวลานั้นก็ไม่ค่อยได้คุยกับน้องพัน เพราะเห็นเธอโศกเศร้า ในวันที่3จึงได้มีโอกาสคุยกันที่วัดก่อนพระสวด เธอเป็นฝ่ายเริ่มต้นสนทนาก่อน ดูกิริยาท่าทาง เหมือนจะเก็บงำอึดอัดอย่างไรชอบกล พี่คะ พันมีเรื่องอยากคุยกับพี่ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรดี เธอพูดกับผมด้วยสำเนียงเศร้าๆ มีอะไรหรือพัน เราพี่น้องกันปรึกษากันได้นะ ถ้าพี่บรรเทาความทุกข์ของเธอได้ พี่ก็ยินดี ผมปลอบน้องสาวผู้น่าสงสาร ไม่รู้ เรื่องที่พันจะเล่าให้พี่ฟัง มันจะเหมาะหรือเปล่าก็ไม่รู้ พันไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง มันจะเป็นการประจานพ่อแม่ แต่พันก็รักท่านทั้งสอง เธอพูดแค่นี้ก็ร้องไห้ ผมได้แต่นิ่งอึ้ง เพราะไม่รู้ว่า เธอจะพูดถึงเรื่องอะไร รอจนเธอบังคับจิตใจได้แล้ว น้องพันก็เริ่มเล่าในสิ่งที่อัดอั้น อยู่ในอกของเธอให้ผมฟัง พี่ก็ทราบนะคะ ว่าครอบครัวของพวกเรา ก็ไม่ได้มี พี่ก็ทราบนะคะว่าครอบครัวของพวกเราไม่ได้เป็นคนมีฐานะอะไร พออยู่พอกินไปวันๆ เอาอะไรกับอาชีพค้าขายเล็กๆน้อยๆของพ่อแม่ แต่พี่แปลกใจไหมคะ ว่าทำไมพ่อถึงมีเงินไปซื้อรถปิกอัพคันนั้นได้ นั่นน่ะสิพี่ก็แปลกใจตอนแกไปหาพี่ที่กรุงเทพ และบอกว่าให้พี่ช่วยหารถให้หน่อย แกบอกว่าอนุชถูกหวย พี่ก็ยังพลอยดีใจกับแกด้วยเลย ผมบอกกับเธอ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิพี่ แต่ความลับอันนี้ ไม่มีใครรู้เลยนอกจากพวกเรา3 คนพ่อแม่ลูก เธอแย้งขึ้นมาก่อนที่จะเล่ารายละเอียดในเรื่องนี้อย่างแผ่วเบา เหมือนกลัวใครๆจะได้ยิน โดยได้เล่าถึงรายละเอียดของเรื่องราวทั้งหมด ที่เกิดขึ้นให้ผมฟังว่า เมื่อ2 เดือนก่อนเกิดเหตุ ได้มีการจัดงานประจำปีที่อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ อานวยกับอานุช ก็ไปขายของที่นั่นด้วย คืนงานวันสุดท้าย พันก็ไปด้วย พวกเขาใช้รถเก๋งคันเก่าๆ ที่พอวิ่งหากินได้บรรทุกของไปขายกัน คืนนั้น หลังจากเก็บข้าวของก็ดึกมากแล้ว เส้นทางขากลับก็ค่อนข้างไกลพอสมควร และเป็นเส้นทางพิษณุโลกหล่มสัก ซึ่งทอดผ่านแนวเขาสลับซับซ้อนพอสมควร น้องพันเล่าว่า ในระหว่างที่อนวยขับรถมาถึงสามแยกเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่เธอจำก็ไม่ได้ว่าชื่ออะไร พวกเขาเห็นรถคันหนึ่งเป็นรถเบนซ์ คันใหญ่หรูหรา ประสบอุบัติเหตุชนกับต้นไม้ใหญ่ริมทาง เหตุการณ์ยังคงเพิ่งสดๆร้อนๆ ไม่มีใครผ่านมาเห็น นอกจากพวกเรา3 คนพ่อแม่ลูกเท่านั้น อนวยได้จอดรถลงไปดูรวมทั้งอนุชและน้องพันธุ์ด้วย ในรถนะคะมีคนอยู่2 คนด้วยกัน เป็นผู้หญิงและผู้ชายก็คงจะเป็นสามีภรรยากัน ดูลักษณะจะเป็นคนจีนมีฐานะแน่นอน คนผู้หญิงนอนนิ่งเงียบ ตามตัวเต็มไปด้วยเลือด ส่วนคนผู้ชายยังครวญครางเพราะความเจ็บปวด สภาพรถพังยับเยิน คงจะหลับในหรือไม่ก็เมาเหล้า น้องพันและอนุชถอยออกมาที่รถของพวกเขา ทั้งสองไม่กล้าดูเพราะหวาดเสียว และไม่รู้จะช่วยอย่างไร เนื่องจากตอนนั้นยังไม่ได้มีโทรศัพท์เคลื่อนที่ ส่วนอนวยยังป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนั้น และยื่นหน้าเข้าไปในรถเหมือนจะช่วยเหลือเขา สักพัก อนวยก็เดินกลับออกมาชวนอนุชและน้องพันกลับบ้าน ลักษณะสีหน้าของอนวยในตอนนั้น น้องพันบอกว่าดูสีหน้าตื่นเต้นจนมือไม้สั่น จากนั้นก็รีบขับรถพากันออกมาจากที่ตรงนั้น โดยไม่แจ้งเรื่องที่ไปพบเห็นกับใครเลย ทว่าเขาไม่พบใครอื่นที่พอจะแจ้งเรื่องได้ พอกลับถึงบ้านอนวยก็ควักสิ่งของหลายอย่างออกจากกระเป๋ากางเกง น้องพันบอกว่า เธอเห็นเงินจำนวนมาก ทั้งแหวน นาฬิกา และสร้อยคอทองคำเป็นเส้นใหญ่ๆอีก2 เส้น เธอจึงคิดอยู่ในใจว่า นี่มันอะไรกัน พ่อไม่ช่วยเขา แล้วยังซ้ำเติมเขาอีกหรือ น้องพันมองของเหล่านั้นอย่างไม่อยากเชื่อสายตาของตนเอง อนวยจึงบอกกับลูกและภรรยาว่า ไม่ต้องบอกใคร ถ้าไม่เอาคนอื่นก็จะต้องมาเอาไปจนได้ ตอนแรก อนุชก็ทำท่าเหมือนกับไม่เห็นด้วย ต่อมาเมื่ออนวยยืนยันแข็งขัน ว่าจะไม่มีอันตรายมาถึงตัว เพราะไม่มีใครเห็น และครอบครัวก็จะดีขึ้น อนุชจึงเงียบ จากนั้น อนวยก็ขายของเหล่านั้นมาซื้อของที่อยากได้ รวมทั้งรถคันที่ผมหาให้ด้วย เมื่อรู้ข่าวว่าสองสามีภรรยาที่ประสบอุบัติเหตุนั้นเสียชีวิตแน่นอน และไม่มีพยานเห็นว่าใครลักทรัพย์ไป น้องพันเล่าว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอไม่เคยมีความสุขเลย กับสิ่งที่ผู้เป็นพ่อแม่ของเธอทำ แต่เธอเป็นลูก น้ำท่วมปากพูดไม่ได้ น้องพันคิดเสมอว่าบาปกรรมมันมีจริง สักวันหนึ่งทั้งพ่อและแม่ของเธอต้องได้รับกรรม แต่ไม่คิดว่ามันจะเร็วเช่นนี้ เมื่อผมได้ยินเรื่องราวของน้องพันธุ์ที่เธอพยายามเล่าให้ผมฟัง จึงได้คิดย้อนกลับไปถึง วันที่คุณอาทั้งสองไปพบผมที่กรุงเทพ มีหน้าเล่า วันนั้น อนวยและอนุช ถึงได้มีท่าทีดูแปลกๆให้ผมช่วยหารถปิกอัพให้ และดูรีบร้อนเหลือเกิน แล้วมันยังไงกันล่ะแกถึงประสบอุบัติเหตุแบบนี้ ผมถามน้องพันในวันนั้น ซึ่งเธอก็เริ่มร้องไห้อีกก่อนจะเล่าให้ผมฟังว่า พี่คะเมื่อ3 วันที่แล้ว พ่อกับแม่บอกว่าจะไปเยี่ยมเพื่อน ที่เป็นพ่อค้าด้วยกันที่อำเภอหล่มสักอีกครั้ง สงสัยคงอยากเอารถไปอวดเพื่อนฝนฟ้าก็ตก พันก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปเลยแกก็ไม่ยอมฟังทั้งสองคน แถมยังจะชวนให้ไปด้วยอีก แต่พันบอกว่าไม่ค่อยสบายขอนอนเฝ้าบ้าน บอกตามตรง2 เดือนที่ผ่านมานี้ รู้สึกจิตใจไม่ดีไม่อยากไปไหนเลย เหตุเกิดขึ้นตอนขากลับ ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า รถของพ่อแม่วิ่งมาด้วยความเร็วและคงเสียหลักเพราะถนนลื่น พุ่งเข้าชนต้นไม้ข้างทางอย่างแรง พี่เชื่อไหมคะ พอพันไปดูที่เกิดเหตุแทบช็อกเลย เพราะตรงนั้น มันเป็นที่ที่เราพบรถเบนซ์เกิดอุบัติเหตุขึ้น มันเป็นที่แห่งเดียวกันเลยนะคะพันจำได้แม่นยำ เธอพูดได้แค่นั้น ก็ร้องไห้มากขึ้น ผมเองก็ได้แต่ปลอบเธอ พันเป็นคนดีทำใจให้สบายเถอะนะ พระต้องคุ้มครอง ต่อจากนี้ไปต้องเข้มแข็ง อย่าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง ให้มันสูญสิ้นไปพร้อมกับคุณอาทั้งสอง เพราะท่านชดใช้และคืนทุกอย่างให้เขาไปแล้ว ผมไม่รู้จะพูดอะไรที่ดีไปกว่านี้ เราคุยกันสักพัก ก่อนน้องพันจะลุกขึ้นไปรับแขก และทิ้งให้ผมนั่งคิดถึงเรื่องกรรมเวรอยู่คนเดียว อย่างเงียบๆ ค่ะจบแล้วนะคะเรื่องราวของกรรมสนอง ค่ะและเรื่องนี้นะคะท่านผู้ฟังอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ หรือว่าเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมท่านก็ลองพิจารณาดูนะคะ แต่ทางที่ดีนะคะของของใครใครก็รักถ้าเราเจอเหตุการณ์เช่นนี้นะคะเราควรเอื้อเฟื้อต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะไม่ควรที่จะละโมบโลภมากที่จะอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของของเรานะคะ เรื่องราวของหลากหลายผู้คนยังรอที่จะถ่ายทอดให้ท่านรับฟังกันอยู่อีกต่อไปนะคะ